สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู ผัดมะเขือยาวหมูสับ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมทอดมะเขือยาวกันก่อนนะคะ ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชให้พอท่วม ใช้ไฟปานกลาง รอจนกระทั่งน้ำมันร้อน จากนั้นเราก็ใส่มะเขือยาวลงไปทอดค่ะ วันนี้ดิฉันใช้มะเขือยาว 4 ขีดค่ะ ให้เราทอดมะเขือยาวแค่พอสุกนะคะ ใช้เวลาทอดประมาณ 1-2 นาทีค่ะ สาเหตุที่เราจะต้องทอดมะเขือยาวก่อนที่จะนำไปผัดนะคะ เพื่อลดเวลาในการผัดค่ะ เพื่อไม่ให้มะเขือของเรามีสีดำคล้ำจนเกินไปไม่น่ารับประทานนะคะ พอมะเขือของเราสุกดีแล้วก็สะเด็ดน้ำมันแล้วเอามะเขือขึ้นค่ะ แล้วก็พักมะเขือไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเราก็ตั้งกระทะใหม่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อน จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับ 2 ช้อนโต๊ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองกรอบนะคะ โดยกระเทียมเจียวนี้นะคะ เราจะไว้โรยหน้าผัดมะเขือยาวตอนที่เราผัดเสร็จแล้วค่ะ พอกระเทียมของเรากรอบได้ที่ดีแล้วก็สะเด็ดน้ำมันแล้วเอาขึ้น พักกระเทียมเจียวไว้ก่อน ต่อไปเราก็ใส่กระเทียมสับอีก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูสับ 1 ช้อนโต๊ะ ผัดพริกกับกระเทียมให้มีกลิ่นหอม จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไป 100 กรัม ผัดหมูให้พอสุกสักประมาณ 60% ค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งแห้ง 2 ช้อนโต๊ะ หากเพื่อนๆกลัวว่ากุ้งแห้งจะแข็งเกินไปนะคะ เราก็นำกุ้งแห้งไปแช่น้ำให้นิ่มก่อน ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส 1 ช้อนชา น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ และซอสหอยนางรมอีก 1 ช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หากแห้งเกินไปนะคะ ก็เติมน้ำเปล่าลงไป 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็ใส่มะเขือยาวที่ทอดไว้แล้วลงไป ผัดคลุกเคล้าพอเข้ากันประมาณ 30 วินาที พอเข้ากันดีแล้วเราก็โรยหน้าด้วยใบโหระพา 1 ถ้วยค่ะ ผัดต่ออีก 30 วินาทีนะคะ ให้ใบโหระพาพอสลด จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็นำไปจัดใส่จาน จากนั้นเราก็โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูผัดมะเขือยาวหมูสับ เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ